อ่ะคุณผู้ชมข่าวต่อไปนะครับ
ค่ะ
งานนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับหนุ่มคนนี้เลยนะครับ น้องไบรท์วชิรวิชญ์นะครับตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ายอด
อุ้ย
IG ของหนุ่มไบรท์เนี่ยพุ่งทะยานจนถึง
โอ้
15.1 ล้าน follower ไปเป็นที่เรียบร้อย
โอ้ my god
และที่สำคัญตอนนี้เนี่ยน้องไบรท์ก็ยังมีซีรีส์คืนนับดาวคุณผู้ชมนะครับเขาบอกว่ากระแสดีกระแสแรงจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์
อ่ะ
ในประเทศไทยกันเลยทีเดียวนะครับ
โอ้โห
ความหล่อความฮอตเนี่ยไม่เคยหยุดจริงๆ คุณผู้ชมนะครับสำหรับหนุ่มไบรท์วชิรวิชญ์นะครับนักแสดงหนุ่มสุดหล่อพระเอกยอดนิยมที่จะขยับจับอะไร ก็ทำให้คนเนี่ยตกหลุมรักกันหนักมากๆนะครับ
อืม
ล่าสุดเนี่ยยอด Instagram ของน้องไบรท์นะครับทะลุ 15.1 ล้าน follower ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียกว่าเป็นดาราชายไทยที่มียอดติดตามจากแฟนคลับสูงที่สุดคุณผู้ชมนะครับ
ค่ะ
และอีกทั้งความหล่อความน่ารักความสามารถของเขาเนี่ยยังทำให้มีฐานแฟนคลับ ทั้งแฟนอินเตอร์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อีกด้วยคุณผู้ชมนะครับ
โอ้
ส่วนการร่วมฉลองเนี่ยตั้งแต่ยอด Instagram ของน้องไบรท์เนี่ยทะลุ 15.1 ล้าน follower ไปเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยแฟนคลับเนี่ยโอ้โหพากันติดแฮชแท็กผ่านทางโลกทวิตเตอร์นะครับเพื่อแสดงความยินดีกับน้องไบรท์นะครับแค่นั้นยังไม่พอคุณผู้ชมนะครับซีรีส์ที่กำลังออกอากาศอยู่ตอนนี้เนี่ยคืนนับดาว กระแสก็ดีก็แรงไม่แพ้กันคุณผู้ชมนะครับจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งและซีรีส์เรื่องนี้ต้องบอกว่าน้องไบรท์วชิรวิชญ์ประกบคู่กับน้องใหม่ดาวิกา และอีกหนึ่งนักแสดงคนสำคัญก็คือน้องออฟจุมพลนั่นเองนะครับ
อืม
ใครอยากจะติดตามซีรีส์เรื่องนี้อยากจะติดตามฝีไม้ลายมือการแสดงของพวกเขานะครับ
ค่ะ ค่ะ
สามารถติดตามได้เลยคุณผู้ชมนะครับทุก 2 ทุ่มครึ่ง
ค่ะ
ทางช่อง GMM 25 นะครับ
โอ้ยอยากดู
รับรองว่าซีรีส์คืนนับดาวเนี่ยเป็นกระแสพูดถึงอย่างหนักมากๆนะครับ
โอ้โห ค่ะ
คือต้องบอกว่าผู้ชายคนนี้ทำอะไรก็ success ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม แต่ละผลงานแต่ละชิ้นงานที่น้องได้ทำลงไปเนี่ยน้องใส่หัวใจลงไปด้วย
อ่า
ให้ความสำคัญเต็มที่กับทุกงานทุกอีเวนต์หรือแม้แต่กระทั่งการถ่ายละครการถ่ายซีรีส์นะครับการร้องเพลงเนี่ยคือน้องไบรท์เนี่ยเป็นคนที่จริงจังในทุกบทบาททุกหน้าที่ที่ได้รับ
อืม
และทำให้น้องเนี่ยประสบความสำเร็จจนเป็นดาราชายไทยตอนนี้พูดได้เลยว่าเป็นดาราชายไทยที่มียอด IG สูงสุดในประเทศไทยเป็นพระเอกไทยคนแรกเลยก็ว่าได้
อืม เยี่ยมมากจริง
นะ
นะคะอ่ะต้องให้ต้องไปติดตาม
ฉันอยากมียอด follower แบบนี้บ้างจัง
ได้เราทำได้
ได้ไหม
ได้เพราะว่าเรา feel แบบว่า feel ซุปตา
ขอสักแบบเศษเสี้ยวของเสี้ยวของเสี้ยวหนึ่งของคนติดตามของน้องไบรท์
อุ๊ย แต่ตอนนี้ พี่หมอคุงเขาคนก็ตามล้านกว่าแล้วไม่ใช่เหรอคะ
หัวล้านเหรอ
ยังไง
หัวล้านใช่ไหม หัวล้านใช่ไหม
ไม่แต่จริงๆแต่ต้องมีเดี๋ยวก็มีนะคะก็ต้องบอกว่านะก็ติดตามกันไปแต่ว่าดิฉันชอบภาพที่ขึ้นเมื่อสักครู่นี้เลยแบบคู่เนี้ยคือนับดาวอ่ะใหม่อ่ะกับไบรท์อ่ะน่ารัก
เนาะ ใช่ไหม เดี๋ยวฉันเปิดใน IG นิดนึงได้ไหม
อัปเดตซิยังไง
เปิดใน IG นิดนึงเปิดใน IG นิดนึงนะใครอยากติดตามก็ไปดูได้นะคุณผู้ชมนะครับซีรีส์คืนนับดาว
เออ คือนับ on air แล้วเนาะ
on air แล้วออกอากาศอยู่ ซีรีส์เนี่ย
เนี่ยภาพนี้ฉันชอบ
รูปนี้ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ชอบ
สวยหล่อทั้งคู่เลยเนาะ
ทั้งคู่อ่ะสวยหล่อจริงๆนะ
สวยหล่อทั้งคู่เลยเห็นบอกว่ารูปนี้เนี่ยพอน้องไบร์ทโพสต์เนี่ยติดเทรนด์ทวิตเตอร์เลยนะ
โอ้โห
คู่กับน้องใหม่ดาวิกาเนี่ยแล้วใหม่ก็สวยขึ้นนะ
ใช่สวยมาก
เดี๋ยวนี้เนี่ยไปทำอะไรมาแบบสวยขึ้นเยอะมากเลยไบร์ทก็หล่อหล่อออร่า
เนาะ สวยเอาสวยเอาอ่ะใหม่อ่ะ
ออร่า
ออร่านะคะ
นะยินดีด้วยคุณผู้ชมนะครับในเรื่องราวของยอด IG แล้วก็ฝากติดตามซีรีส์คืนนับดาวด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะ